เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่นยืนอยู่หมองนี้เพิ่นนอนนี่รถหมองนี้พะนะผมมาตั้งโนนแล้วแม่
มัวแต่ถ่าย TikTok อยู่
<laughs> เอาสัมภาษณ์มาครับ
มาจังไหนไปจังไหน
คือที่ผมมาเนี่ยผมมาดูผมได้ยินข่าวว่าเขาจะมาจัดคอนเสิร์ตที่นี่แล้วงานคอนเสิร์ตมันเป็นงานชื่อแปลกๆครับ
อ๋อ อา
ว่า
มันชื่อคอนเสิร์ตว่า คอนเสิร์ตฮุคีดาโกน ครับ มันเป็นชื่อแปลกๆผมก็เลยมาดูนะครับผมก็เลยมาดูว่าเขาเตรียมงานมีอะไรโดดเด่นหรือเปล่าแล้วก็เสียงจะมา
อืม
รบกวนร้านขายเสื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
แม่หวัง
ครับแล้วก็จะมีการจองบัตรจองตั๋วหรือเปล่าผมก็เลยมาถามดูนะครับ
อ๋อ
ครับผมก็
อ๋อ
มีชาวกกอกจองหรือเปล่าคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นนี้นะครับ
ครับ อืม
เหรอ
ครับผมก็เลยมาดูครับมาดูแล้วก็อ๋อ
ครับผม
มีหน้าละคอนเสิร์ตมันแปลกๆอย่างนี้
อืม
อืม
ก็จะมี สัมภเวสีเข้ามาดูด้วยหรื
<chuckles>
อ๋อเหรอโอ้
อเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
ขยับนิดนึงก็ได้แดดส่องหน้ากลัวคุณดำเดี๋ยวกลัวคุณ
ครับผมอ๋อ หน้าผมก็ดำอยู่แล้วครับ
กลัวคุณดำเดี๋ยวไม่หล่อ
เวลาคุณถ่ายผมกรุณาดูด้วยนะครับถ้ามีร่องมันขึ้นถอยไปอีกนิด
ก็เลยอยาก
อา
นึง
โอ
อา
ถ้าร่องมัน้ไม่ขึ้น
กล้องยายน่ะไม่ต้องห่วงค่ะสวยสวยออกมาหล่อมา
<laughs> โอ้ยอย่าผมจะไปดูดคลิปยาย
ไปดูโลดที่คอยไม่เคยห้ามเลย
คำว่าโลก็เลยจะดูดเลยใช่
อะไรอยากได้เอาไปโลด
ครับผมครับ
ไหม
มันมีอีหยังล่ะที่คอยเอาแอบแอบอยู่คนเดียวนี่นะ
ครับผม ก็นะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมาให้กำลังใจลุงพลแล้วก็พวกเราเนี่ยจะไปไปมาๆอยู่ที่นี่จนกว่าลุงพลจะพ้นคดีนะครับ
ครับ
โอ
ครับ
พ้นคดีแล้ว
เค
เราก็จะไปเยี่ยมลุงพลที่
จำปาดง
จำปาดง
ครับ
อืม
สกลนคร
ครับ
เราตั้งใจว่าถ้าลุงพลไปที่ไหนความเจริญไปที่นั่นแน่นอนผมเชื่อว่าร้านเสื้อ
ใช่ แม่หวัง
ตรงนี้ร้านเสื้อของแม่หวังใช่ไหม แม่หวังก็ต้องไปนู่นแน่นอนเพราะว่าที่นู่นมันเจริญ
ทำไมเดาถูกแท้เนาะ
อ้าว
ซื้อเลขคือมือบ่ถูกถูกอยู่
คุณลุง
นะครับที่ อะไรนะที่เขาจะไปอ่ะ
จำปาดง
จำปาดงนะครับก็จะมีโลโก้สิริหวังผ้
จำปาดง <laughs>
ไปดู
าพื้นเมืองนะท่านผู้ชมโทรสอบถามก่อนเลยว่าไปอยู่ตรงไหนเอาไปตั้ง
อยู่
อา
ตรงไหนนะครับจะเป็นเสื้อ
อา
จ้าประมาณนั้น
ภูเขาอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
เลย
เป็นเสื้อชาวเขาชาวภูไทยเนาะ
พูไทย
ครับชาวภูไทยนะครับ
ผ้าพื้นเมืองนะฮะ
ครับผมแล้วก็
สวยๆงามๆนะฮะ
จะมี น้องเสือพาไปนะครับเป็นเขาเรียกเป็นรอพออยู่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมก็อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเข้าไปที่ช่อง
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> เสือพาไป
ครับผม
ได้ด้วย
ครับผมแล้วก็
<chuckles>
ช่อง
อยากรู้ว่าเธอจะไปสลอที่ไหนนะครับ
<laughs>
ไปที่ช่อง
สมอนชาแนล
จานมอนมาแน่นะครับปวดเมื่อยตามร่างกายปวดตรงไหนทาตรงนั้น
มานาสตอรี่
ครับ
สเปรย์
ปวด
ผม
มานาแก้ปวดเมื่อย
ตรงไหนก็ทาตรงไหนมันก็เมื่อยตรงนั้น
เนี่ยเชฟ
ครับ
คนเนี้ยอยู่ใกล้ที่สุดวันงานคอนเสิร์ตที่ว่าเนี่ย
คนไหนครับ
ฮะ
โอ้เหรอ
บ้านเขาอยู่ใกล้ๆเลย
ตรงข้ามเลย
บ้านตรงข้ามเลยเหรอ <chuckles> อยู่ใกล้ที่สุด
ตรงข้าม
มีความรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
คอนเสิร์ต คน
ก็รอดูนะฮะ
บ้านคุณอยู่ตรงข้ามนะคุณจะนอนหลับไหม
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันรบกวนเรานะฮะก็อาจจะต้องมีการเก็บหลักฐานนะครับ
อ๋อ
โอ้คุณจะไปกับเขาเลย
ครับผม
<laughs> มันอยู่หน้าบ้านเราพอดี
แล้วเสือพาไปผมถามนิดนึง
ครับ
ขออนุญาตถามนะ
ครับ
ชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยทำไมมันแปลกๆงี้คุณสงสัยบ้างไหม
<chuckles> ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาชื่ออะไรกันแน่
เขาดังจะตายออกในโซเชียล
ออกโซเชียลแล้วเหรอฮะ
ครับผมมีชื่อคอนเสิร์ตขึ้นบนโซเชียลเลย
เอาละฮะ
คอนเสิร์ตชื่อเรื่องว่าชื่อคอนเสิร์ตงานน่ะชื่องานน่ะฮุคีดาโกน
อืมอืม อืม
โอ้ยผมเห็นแล้วผม
มันแปลว่าอะไรล่ะ
ก็ยังว่านะเป็นอาจจะเป็นคนแถวอีสานก็มาอีสานจะไปออกคอนเสิร์ตฮุคีดาโกนจะแสดงที่ข้างๆบ้านพี่ชัยชาแนลนะครับ <laughs> พี่ชัยมาพอดีผมก็เลยพูดตาม
คำเฉพาะ อ๋อ <laughs>
<laughs> จะเปิดอยู่ล้อๆนี้ใช่ไหม
<chuckles>
โอ้ยเนาะก็ให้ท่านผู้ชมรู้ไว้นะครับคอนเสิร์ตนี้ก็แปลกๆนะครับถ้าอยากจะชมมาไม่ได้ก็ดูตามนั่นแหละตามสื่อเขาผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์ไม่ถ่ายใช่ไหม
ครับ ครับ อืม ครับ
ไม่ถ่ายค่ะ
ไม่ถ่ายแล้วก็ไม่ดู
ไม่ถ่ายไม่ดูนะ
แต่ว่าคุณต้องฟังแน่นอนเพราะมันดัง
ฟัง
เสียงมาเสียงจะมาถึงหน้าบ้านพี่เสือพอดีนะฮะ
ว่ามันอยู่ในบ้านพี่เสือ
บ้านอยู่ริม
คุณก็ต้องบันทึกไว้นะครับอาจจะมี
ริมถนนนะครับ ใช่
บักเสือมุคีเองนี่นะ จะได้ฟ้องไง
ใช่ช่องนั้นช่องนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม ยายสมอนท่านั่นท่านี่ไอ้สมอนหอยน้อยหอยดำอะไรเนี่ยอย่าลืมนะบันทึกไว้เพราะว่าของคุณไม่น้อยแล้วก็ไม่ดำใช่ไหม
อืม <laughs>
ใช่ไหม
<chuckles>
เถียงแล้วก็เอาเรื่องนี้ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม <chuckles>
ให้ศาลเขา วิจัยด้วยว่าเนี่ยตัวเขาก็ขาวทำไมว่าเขาหอยดำ
โอ้ ยเชฟยัน ตอนที่ยายสอนบังอยู่นี่โอ้ย
อะไรเงี้ย
ไม่
การที่หัวเราเชฟยันไม่อย่างกับมึง
เอาเจ้าทายตัวสดบอก
เจ็บยัน
ฮะ
เจ็บยัน
เจ้าทายตัวสดบอก
หอยไม่ดำหรอกเจ็บ
บอทายดอก
ไม่ คือยายสอนยายกรน่ะเขาเป็น FC
ครับผมหอยไม่ดำแต่ตูด
เขาเป็น FC เจ้าอยู่
เหนียว
เอานี่เขาว่าเจ้าตูดเหี่ยวคือฟ้องทำไม
<chuckles>
เจ้าก็ว่าเป็นเนาะ
ฟ้องทำไม อ๋อ
แอบดูมาแล้ว
โอ้ยนะ
เห็นว่าอย่างนั้น
ไม่ยายสอนยายกรเขาเป็น FC เชฟยันเขาดูทุกคลิป
เขาเป็น FC เชฟยันเขาดูทุกคลิป
ครับผม
อืม
ครับผม
เข้าไปใส่เขาหูบัด
เซลกันเล่นนะครับผม
ช่องยายสอนยายกรก็เป็นช่องน้องสาวยายสมรนะฮะ
ครับผมนี่ก็ขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมติดตามช่อง
TC Channel ครับผม
กี่ครั้งครับ
TC Channel ครับ
TC Channel นะครับท่านผู้ชมโอ้ย
เมื่อคืนนี้ก็ฟาดไปแล้วรอบหนึ่ง
โอ้เมื่อคืนคนดูคุณเยอะนะเมื่อคืนเนี่ย
ครับผม ครับผม
โอ้โหฟาดเมื่อคืนคนดูก็เยอะมากเลยเมื่อคืนเนี่ย
ครับผม ใช่ไหม
ดูกี่พันเมื่อคืน
อย่าให้ได้พูดถ้าคนที่พูด
นี่แหละก็เรียกว่าเงียบๆเนี่ย
เป็นพันแล้วเพราะว่าซุ่มเงียบแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะ
ฟาดเรียบเลยนะครับท่านผู้ชมก็ผมได้8 นาทีแล้วผมลงกัน
เก็บเรียบ
<laughs>
อ๋อคุณเล่นแบบแล้วเหรอ
เอาผมเลียนแบบกองไง
อ่า
8 นาทีสวัสดีครับบ๊ายบายคุณปูนไปก่อนเด้อ
ขี่รถไฟหนีกันแล้ว
อ้าวเขา8 นาทีแล้ว
เดี๋ยวคนที่เขายังไม่ถึงล่ะคุณจะให้เขาทำไง
เออ
เอา
อ้าว
ไม่ใหญ่สมอนคุณถ่ายตอนไหนเนี่ยถ่ายพร้อมกันทำไมไม่ได้8อ่ะ
ฉันถ่ายตอนฉันเดินมาเจอคุณพอดี
โอ้แต่ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
โอ้ยยายสมอนแล้วอีกนาทีนึง
แล้วคุณลากคุณก็มาตรงนี้
ครับผมอ๋อวันนี้ผมมานี่นะครับพอดี
เพราะว่ากลัวคุณดำ กลัวคุณตากแดดก็เลยเอามาตรงนี้
<laughs> อ๋อครับผมก็ขอบคุณมากครับ กลับมานี่นะครับกลับมากกอกทุกครั้งผม
ครับ
อบอุ่นครับอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นกันเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหาได้ยากที่ยูทูบเบอร์ร้อยพ่อพันแม่นะครับ มาเจอกันบางคนขนาดมันอยู่ไกลๆมันยังมาทะเลาะกับเราได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
พวกเราเนี่ยร้อยพ่อพันแม่นะ มารักกันเสยตุยเหมือนพี่น้องกันเอิ้นกันกินข้าวว่านุ่งหัวมวน
ครับ
คลิปนี้
เสดย
ครับ
ก็จบไว้แค่นี้ก่อน
ยังแจ๊ะประมาณนี้นะครับ
อืม
นะครับลาก่อนบ๊ายบาย
อะไรเนี่ย8 นาทีแล้ว
ไปแล้วนะอีกคนหนึ่ง 8 นาทีแล้ว
ได้ข่าวว่าเชฟยันเอา
ใช่เป็นครับ เป็นนักข่าวบ้างผู้สื่อข่าว
ผู้อารักขามาด้วยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เห็
อ๋อ
นมีข่าวมาว่า
ตำรวจคนหลังเรา
มีผู้อารักขามาด้วย
อ๋อครับผมมีเขาเรียกว่า
บอดี้การ์ดอ่ะ
บอดี้การ์ดครับผมบอดี้การ์ดก็ไม่มี ขับรถไปไหนตำรวจไม่จับกันแล้วกันครับ เพราะว่าเขารู้เรื่องกฎหมายดีครับท่านผู้ชม
ครับผมอืม
ครับ
ก็คือท่านทนายเนาะ
ครับท่านทนายมานะไปติดตามได้นะครับติดตาม
อ๋อทนายมานะเหรอ
ครับทนายมานะครับ
มีช่องไหมมีช่อง YouTube
ทนายมานะมาแล้วครับ
โอ้ทนายมานะมาแล้วทนายมานะ
ทนายมานะมาแล้วนะฮะ
เครือมา
มาแล้วเนาะ
ใครเครือมาแล้วครับผม
แล้ว
ในเครือมาแล้วนั่นเองนะฮะ
ก็สามารถติดตามแล้วก็เขาสัมภาษณ์ลุงพลแบบตัวต่อตัวเลย
ครับ
นะครับเนาะ ก็ไปดูได้นะครับ
ต้องไปดูในช่องเขา
ครับผมดูในช่องเขานะครับเนาะ
นะฮะ ทนายมานะมาแล้ว
มาแล้วครับผม
นะครับ
เปลี่ยน
มาแล้ว
มานะมานีนั่นแหละเหมือนกันเขียน
แบบไหนเนาะดำคือลืน
เครือข่ายเดียวกันกับเชฟยันเนาะ
เหมือนกัน ครับเครือข่ายมาแล้วของเราครับผมครับก็ขอบคุณ TC Channel
ครับผม
ครับผมขอบคุณมานาสตอรี่
ครับผม
ขอบคุณเสือพาไปแล้วก็ขอบคุณไม่ใหญ่สบอนหอยน้อย
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องสำรองแอดมานาครับมานามาแล้ว
ครับผม
มานะมานาโอ้คู่กันเลยนะ
เนาะ
เชฟยันตอนนี้หลักๆได้เชฟยันทำช่องชื่ออะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีหลายช่องเนี่ย
ผมมีอยู่2ช่องเอง
อ้าว
ข่าวเชฟยันมาแล้วแล้วก็
ข่าวเชฟยันมาแล้วกับเชฟยันมาแล้วนะฮะ
เชฟยันมาแล้วใช่ไหมครับ ครับผม
เอาได้ยินข่าวว่าเปิดครัวเชฟยัน
ก็ อ๋อเปิดอยู่ครับ
<laughs>
ครัวเชฟยัน
ยายว่าจะไปกินอาหารฝรั่งอยู่เด้อ
ครับอยู่ที่เพชรบูรณ์ แต่ไม่ใช่ช่องอยู่
แล้ววันนี้เอาอะไรนะ
พิซซ่า
พิซซ่า
เชฟยัน
ไม่ได้มางวดหน้า
พิซซ่ามาฝากเนี่ย
เชฟยัน
จะ
พอมาแต่เอาเดินทางมาตอนไหนเนี่ย
ยายว่าจะไปกินอาหาร
โอ้
มาตั้งแต่ตี 5เมื่อวานเนี่ย
ฝรั่งเชฟยันอยู่ อะไรนะ
โอ
ร้าน
้
ใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับผม
มาถ่ายรูปกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์นานาสตอรี่พร้อมฝากสินค้า TP Skin
นี่นะฮะบรรยากาศล่าสุดนะฮะสนุกสนานคุยกันนะฮะพี่ๆน้องๆเหมือนที่
พัดนะครับ
เอาใหม่นะผมมีตีนกาเยอะเอาไหม
เชฟยันบอกนะฮะ คือเรามาจากคนละทิศคนละทางนะแต่ก็เรามา
ยันมาทุกที
ชาเพื่อ
อยู่ที่นี่นะฮะเป็นยูทูบเบอร์สายลุงนะแล้วก็มารักกันกินข้าวด้วยกันเนาะนะครับ
สนุกสนานหน้าบ้านของ ป้าหวังนะครับ
ป้านะครับ
นะเป็นเรื่องที่นะไม่น่า
ครับผม
ครับผมเอาเงี้ย
เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นจริงที่นี่จริงๆเนาะนะทุกคนอ่ะ
เขาจะถ่ายรูปกันเลยข้างใน
สำหรับการรับชมเสื้อผ้าไปสวัสดีครับ
ได้ที่เบอร์โทร
มา